เก้า เขาออกมาเสนอว่าเอาละไอ้ตัวต้นต้นปัญหาก็คือเลิกคุยทั้งอำเภอของหล่อนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ลบมันออกไปจาก YouTube ซะจะได้จบจบไป
ถ้าต้องการให้ลบจริงๆเนี่ยหนูก็ต้องขออนุญาตสู้เต็มที่เพื่อตรงนี้
เออ
พี่มดดำคะ การที่เราจะทำเพลงได้สามร้อยกว่าล้านวิวได้เนี่ย มันยากนะคะพี่
จริง
ชีวิตนี้หนูไม่รู้จะทำได้อีกหรือเปล่า อย่าอย่าให้ต้องลบกันเลยค่ะ แต่ต้องการอะไรให้บอก ถ้าสมมติว่า บอกว่าให้พูดความจริง ก็พูดแล้วนี่ไงคะ ทีนี้อยู่ที่คนจะเชื่อไม่เชื่อเนี่ย ตอนนี้น้องก้าวสบายใจได้เลยเพราะคนอ่ะเชื่อฝั่งน้องก้าวหมดแล้ว เพราะฉะนั้นน้องก้าวสบายใจตรงนี้ได้เลย แล้วเรื่องอื่นคือน้องต้องการอะไรอีก
อืม
ถ้าสมมติว่า ต้องการให้สาบานนัดกันไปเลยค่ะวัดเจดีย์ไอ้ไข่ เขียนมาเป็นข้อเลยค่ะว่าเราต้องการสาบานเรื่องอะไรกัน
อืม
ทีนี้เนี่ยคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อใครจะจริงหรือไม่จริงก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของผลกรรมเพราะมันคงเป็นทางเดียวแล้วที่จะพิสูจน์ตรงนี้ได้
อืม อ่ะ
ค่ะ
ไม่รู้จะถามอ่ะ
และสำหรับเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นหนูขอโทษทุกท่านขอโทษพี่มดดำขอโทษพี่หนุ่มขอโทษทุกคนที่พาดพิงกันไปถึงไปหมดเลยหนูไม่อยากให้เรื่องเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่มดดำสาเหตุเกิดขึ้นเพราะเราไม่ได้คุยกัน ถ้าน้องเลือกที่จะโทรหาหนูแทนที่จะใช้เพจปลอมเป็นสื่อในการปล่อยข่าวเรื่องนี้
คิดจะ
หนูว่าเรื่องนี้ก็เคลียร์ได้
อืมณวันนี้บางคนบอกว่าเอาละได้หมดถ้าสดชื่นจบแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จบแล้ว
ค่ะ
อยากจะบอกคนทั้งประเทศว่ายังไงนะวันนี้ฉันไม่รู้จะเดี๋ยวฉันต้องเชิญเธอมาที่กรุงเทพเดี๋ยวค่อยเรามาคุยกันยาวๆที่กรุงเทพณวันนี้อยากจะบอกว่าอะไร
คือ ค่ะ จะบอกว่าถ้าทุกคนคิดว่าได้หมดถ้าสดชื่นดับแล้วเนี่ยหนูก็คงห้ามความคิดนั้นไม่ได้แต่หนูจะสู้จนกว่าหนูจะไม่มีงานจนกว่าคนดูหน้าเวทีจะไม่มีหนูจะทำทุกอย่างหนูจะเอาผลงานออกมาสู้ออกมางานให้คนรู้ว่าผลงานของหนูเนี่ยยังทำให้คนเนี่ยติดตามหนูได้ยังทำให้หนูมีงานมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ได้